สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมารับผมฟรีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผมนะคะที่มีสีน้ำเงินขาวแล้วก็แดงนะคะ ทุกคนนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนที่เราใส่ออกมาเนี่ยสำหรับของฟรีชิ้นนี้นะคะแจกเยอะมากๆเลยทั้งหมด หมื่น ชิ้นนะแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยมีคนรับไปเพียงแค่ สามสิบหก คนเท่านั้นนะคะ โดย map เนี่ยที่แจกของฟรีนะคะจะเป็น map นี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาใน map แล้วเนี่ยทางด้านขวามือบนนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเขียนอยู่ค่ะ จะเป็นผมฟรีอันนี้นะคะ ซึ่งวิธีการรับของฟรีนะคะ เราจะต้องเก็บสะสมเลเวลค่ะ โดยการเล่นมินิเกมนั่นเองนะคะ สะสมให้ได้เลเวลทั้งหมด ห้าสิบ เลเวลค่ะ หากว่าทำได้นะคะ ก็สามารถรับของฟรีชิ้นนี้กันไปได้เลยนะคะ วิธีการเล่นมินิเกมนะคะทุกคนทั้งรอบๆเนี่ยเมื่อเราเข้ามาในตัว map แล้วนะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีมินิเกมต่างๆนะคะ ให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นกันได้ค่ะ วิธีการนะคะก็เข้าไปอยู่ในวงกลมนะแล้วก็รอจำนวนคนนะคะให้ครบค่ะ ไปเล่นเรื่อยๆนะคะ ทุกคนแล้วก็เก็บสะสมเลเวลเนี่ยให้ได้เลเวลห้าสิบนะคะ ด้านบนขวานะคะ ก็จะมีบอกนะว่าตอนนี้เนี่ยเรานะคะเลเวลเท่าไหร่แล้วนะ ซึ่งของเรานะคะเลเวลอยู่ที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีเลขหนึ่งนะคะอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะคะ ก็ไปเล่นมินิเกมกันค่ะ แล้วก็เก็บสะสมเลเวลให้ได้ห้าสิบนะคะ เพื่อรับของฟรีกันนะคะ ก็ยังไงนะคะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันนะคะบ๊ายค่ะ